ในขณะที่
อ่าฮะ
ละนันทิ เกาะอยู่ที่รูป เพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็มีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้ว ละนันทิ ได้เร็วดุจกระพริบตาแล้วเนี่ย ในขณะที่จิตหรือวิญญาณเนี่ยไปเกาะที่ลมหายใจเข้าเมื่อลมหายใจเข้าดับ จิตดับไปแล้วไปเกาะลมหายใจออกจิตดับ แล้วก็รู้เร็วขึ้นก่อนที่จะไปจับลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกอันถัดไปในขณะที่จิตดับไปแล้วที่ตรงว่างตรงนี้เนี่ย แล้วก็มีการรับรู้ว่าเกิดความว่างเนี่ยอันนี้ในเมื่อไม่มีวิญญาณไม่มีจิตแล้วตัวที่รู้นั้นเนี่ยคือสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ไหมเจ้าคะ
เขาเป็นพระอรหันต์หรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ใช่เนี่ยถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย สิ่งสิ่งหนึ่งยังไม่เห็นหรอก
เจ้าค่ะ
มันจะเป็นวิญญาณตลอด
เจ้าค่ะ
เพราะต่ำกว่าพระอรหันต์เนี่ยยังปล่อยวางความกำหนัดในวิญญาณไม่ได้ ทุกขณะจะเกาะวิญญาณทุกขณะแห่งความรู้เป็นวิญญาณหมดเลย
เจ้าค่ะ
แต่เราจะไม่ทันมันเร็วมาก พุทธเจ้าบอกการเปลี่ยนแปลงของจิตเนี่ยรวดเร็วมาก บอกภิกขุทั้งหลายจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายขนาดระดับพุทธเจ้ายังบอกยากเลย นะ
เจ้าค่ะ
เราจะโดนหลอกตลอดผู้ปฏิบัติเนี่ยโดนหลอกตลอดคิดว่าโอ้นี่เรากำลังเห็นจิตเกิดดับไอ้ที่กำลังเห็นก็เป็นจิตอีกเหมือนเดิม โอ้โหเนียนมากจิตนี่ นะ
เจ้าค่ะ
แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องดับเวลาหายใจเข้าแล้วเกิดหายใจออกมันจะดับเมื่อไหร่ของมันก็ไม่รู้มันไม่รู้จักกับกาย
เจ้าค่ะ
ระหว่างหายใจอยู่ตรงกลางมันดับไปก็ได้ ดังนั้นดูการเปลี่ยนของการรับรู้ การรับรู้เปลี่ยนเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละดับเมื่อนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
นะ พอเข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
เร็วมากจิตเนี่ยโอ้ แล้วการที่เราฝึกจิตรักษาจิต นี่เป็นความเข้าใจผิดขนาดใหญ่อีกนะ ว่าไม่ใช่ฝึกจิตรักษาจิตแล้วให้ได้จิตที่บริสุทธิ์มานะผิดอีกนะ เพราะจิตเป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวาง นะ โอ้นี่สาวกภาสิทธิ์ทำเสียเยอะเหมือนกันนะ พอมาเจอของพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ยคนละเรื่องนะ พุทธเจ้าบอกเรานี้ถูกจิตคดโกงหลอกลวง นะมาตลอดกาลยาวนาน เมื่อจะยึดก็ยึดเอาว่าจิตเนี่ยเป็นของเรา ถ้ายังมีคำว่าจิตนี่คือไม่ใช่ นะ จิตเป็น ธาตุตามธรรมชาติ พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิต บ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ดังนั้นถ้าจิตเป็นของเกิดดับสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้เป็นสังขตธรรมไม่ใช่อสังขตะ สภาพของอสังขตะคือนิพพานคือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เป็นของไม่เกิดดับดังนั้นของเกิดดับทั้งหมดไม่ใช่ต้องทิ้งหมดเลย อย่างนี้ ดังนั้น การฝึกจิตรักษาจิตตามดูจิตอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อ ไม่ให้จิตไปตั้งในอันดับแรก อารมณ์ที่ไม่ดี ผืนนาเลวเป็นอกุศลอันนี้ต้องจัดการก่อน จากนั้นให้มันมาตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศล จากการตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศลแล้ว ต้องรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปว่า อารมณ์ที่เป็นกุศลก็ยังเป็นภพ เราต้องรู้บทธรรมที่ปราณีตลึกซึ้งขึ้นไปว่า พุทธเจ้าบอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ดังนั้นการมีภพชั่วลัดนิ้วมือเดียวเหมือนมูดคูดเนี่ยเปื้อนเรา อุปมาเหมือนเสลดเหมือนน้ำหนองเหมือนโลหิตเหมือนน้ำลาย อุปมาพูดไว้ซ้ำกันหลายรอบเปลี่ยนแค่อุปมาแค่นั้นเอง แต่หลักการเดียวกันคือภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวน่ารังเกียจ กุศลก็เป็นภพ เพราะจิตไปตั้งในอารมณ์ที่เป็นกุศล นะ น่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะการเกิดมีขึ้นแล้ว หลักปฏิจจสุวาจะต้องชัดเจน เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว พระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความแก่และความตาย ทำยังไงจะไม่ต้องตาย พระองค์ต้องไปสาว่าแก่และตาย มีเหตุมาจากอะไร มีเหตุมาจากเกิด เกิดมีเหตุมาจากอะไรมาจากภพ นะ พุทธเจ้าบอกอานนท์ ถ้าภพไม่มีโดยประการทั้งปวง ชาติจะมีได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้ถูกต้อง และถ้าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายมีได้ไหม พระอานนท์บอกไม่ได้พุทธเจ้าบอกถูกต้อง นี่คือพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ โสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ หลักการของธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเรียกว่าอิทัปปัจจยตาแค่นั้นเอง นะ ดังนั้นอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดโยมต้องจำให้ได้ให้แม่น อิมัสสมิงสติอิทังโหติ แปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี่หลักการมีแค่นี้อิทัปปัจจยตา นะ ซึ่งพระเจ้าเรียกมันว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ไม่ได้เรียกผลคือล็อกสเปคเลยว่าเกิดมาแต่เหตุนี้เกิดแต่เหตุอื่นไม่ได้ นะ และสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร ทุกคนมีอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ฝรั่งมีไทยมีใครนับถือลัทธิใดก็ตามมีเหมือนกันหมด ธรรมะนี้เป็นของกลางคุยได้กับทุกลัทธิ นะ ในเมื่อเขามีอายตนะ ถามเขาซิว่าเมื่ออายตนะภายในภายนอกเนี่ยกระทบกันเนี่ย คืออะไรคือผัสสะ ผัสสะจะมีได้ไหมถ้าอายตนะไม่มี ไม่ได้ ผัสสะทางตาอาศัยอะไร มีตามีรูปมีวิญญาณทางตานี่พุทธเจ้าบอกต้องทราบ ผัสสะทางหูมีอะไร ต้องมีหูมีเสียง มีวิญญาณทางหู ทางกลิ่นมีอะไร มีจมูกมีกลิ่น มีวิญญาณทางจมูก ทุกอายตนะอาศัยสามองค์ประกอบ คือผัสสะ นะ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าเพราะมีสลายตนะ เป็นปัจจัยสลายตนะคืออายตนะนั่นเอง ภายในภายนอกกระทบกัน เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เห็นนะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหมไม่ได้ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เวลาผัสสะมีเนี่ยอะไรจะมีตามมา เราสังเกตผัสสะแต่ละวันในชีวิตของเราเป็นเรื่องของตัวเราเลย เสียงสรรเสริญมาเสียงกระทบหูพอใจไหมพอใจ เสียงนินทามาไม่พอใจ ก็แค่ผัสสะกระทบเสียงกระทบแต่ทำไมใจ เกิดพอใจไม่พอใจหรือเกิดเฉยๆนะ กลิ่น อุจจาระมา ไม่พอใจ กลิ่นอาหารมาพอใจ แค่กลิ่นกระทบจมูกเกิดเวทนา พอใจไม่พอใจหรือเฉยๆผู้เจ้าก็บัญญัติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เมื่อผัสสะมีเวทนาย่อมมี ชนชาติไหนคัดง้างได้ไหม ไม่ได้เพราะตัวเขาก็มี คุณคนนี้บูชาไฟอยู่ สามารถคัดง้างได้ไหมไม่ได้เพราะตัวเขาก็มี ใครจะนับถืออะไรก็ตามไม่สามารถคัดง้างได้เลย เห็นไหม เนี่ย เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาย่อมดับไป ความจริงตรงนี้เหมือนง่ายนะแต่ให้คิดเองคิดออกไหม พุทธเจ้าบอกไม่มีใครในโลกคิดออก และไม่มีใครในโลกมาเรียงลำดับ ให้เป็นไปตามลำดับได้ตถาคตเป็นคนเดียวและคนแรก องค์ความรู้นี้ไม่มีในปุถุชน พระอรหันต์ก็ไม่สามารถพระอรหันต์เป็นเพียงผู้ฟังและผู้รู้ตาม แต่ตถาคตเนี่ยคิดเองได้ นี่คือความเลิศของความเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ เนี่ย เหมือนง่ายนะฟังดูเหมือนง่ายแต่ถ้าให้คิดเองคิดไม่ออก และผู้เจ้าท้าเลยว่าย้อนองค์ความรู้ไปเลย กี่พันกี่หมื่นปีทำไม่มีใครพูดเรื่องนี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเจอองค์ความรู้ในพีระมิดในอะไรก็ตาม จะไม่มีใครพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาท นะ คนที่พูดเรื่องนี้ คือผู้ศาสนาอย่างเดียว เจอในถ้ำอัฟกานิสถานพูดเรื่องปฏิจจ์ เจอในก้อนศิลาที่ลพบุรีที่เพชรบูรณ์พูดเรื่องปฏิจจ์ ก็จะเป็นเรื่องของพุทธศาสนาหมด นะ เนี่ย ดังนั้นอิทัปปัจจยตาตรงเนี้ยนะที่เรียงร้อยต่อกันเนี่ย นะ พอมันต่อกันต่อกันต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ย นะเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันต่อไปอย่างเนี้ย นะ ไปจนชรามรณะ อันเนี้ยเรียก ปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นปฏิจจสมุปบาทก็คืออิทัปปัจจยตาที่ เรียงต่อกันไป นะเพราะเราเพลิน พอผัสสะปุ๊บเราก็เป็นผู้มีผัสสะปะเลโตมีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะก็สำคัญว่าผัสสะเป็นเราพอยึดผัสสะเป็นเราเวทนาเกิดตามมา พอเวทนาสุขทุกข์เกิดเราก็เพลินในสุขเพลินในทุกข์ ตัณหาเกิดตามมาอีกนะ พอกลิ่นหอม โยมก็อยากได้กลิ่น อยากได้กินอาหาร กลิ่นเหม็นโยมไม่อยากกิน เสียงเพราะอยากฟังนานๆเสียงสรรเสริญชอบนะเกิดตัณหาความอยาก ดังนั้นผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหา มีทุกคน นับถือลัทธิใดก็มีฝรั่งก็มีไทยก็มีลาวก็มีหมดเลยเห็นนะ ธรรมชาติเนี่ยโยมไปคุยได้กับทุกลัทธิ เขาจะปฏิเสธโยมไม่ได้ อาตมาเคยไปถกกับสามศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม อิสลามชอบมาก ตัวแทนอิสลามมาไปถกกันที่ไบเทคบางนา คนฟังหลายร้อยคนนะ เขาขอให้ทีวีอิสลามเนี่ยถ่ายตรงนี้เลยบอก ธรรมะตรงนี้ดีมากเขาไม่เคยได้ยินได้ฟัง นะ เพราะเขาก็ตรวจเองเขาก็มี ดังนั้นธรรมะตรงนี้เป็นธรรมะที่พระเจ้าบอกเลยว่า จะเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นสมณะที่ใดก็ตามในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ นะ
ขออนุญาตครับ เมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องจิตในจิตนะฮะ แล้วก็การตามดูจิตนะครับ
อ่าฮะ
อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบาย แล้วก็จะทำยังไงถึงจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ คือการตามดูจิตของผู้เจ้าเนี่ยคือให้ พระองค์ตรัสว่า อาศัยอนาปาอีกเช่นกัน นะ ดังนั้นการที่พระเจ้าบอกตามดูกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยพระองค์ใช้อนาปาตัวเดียวเป็นตัวอธิบาย เพราะอนาปาลมเนี่ย มันจะรู้ได้ด้วยการที่เอาจิตมารู้ลม การรู้แค่สองธาตุมารู้กันเนี่ย ครบทั้งสติปัฏฐานสี่เลยไม่น่าเชื่อ เห็นได้ทุกแง่มุมนะ ดังนั้น การเห็นจิตในจิตเนี่ยผู้เจ้าให้เป็นผู้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต ทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อย อาการอย่างเนี้ย ชื่อว่าเห็นจิตในจิต ซึ่งอาการอย่างเนี้ย จะมีในขณะที่เรารู้ลมหายใจ แล้วเราเนี่ยพลิกมุมมาดูจิตที่กำลังรู้ลม ไม่ได้สนใจลมละสนใจจิตว่าจิตกำลังรู้ลม สนใจว่าจิตกำลังไปรู้อะไร จิตไปรู้เวทนาจิตไปรู้สัญญาจิตมารู้นี่ เราตามรู้การทำงานของจิต แต่การตามรู้เนี่ยระวังมันคำว่าตามรู้ของภาษาไทยกับของพุทธเจ้าจะ ไม่ค่อยเหมือนกัน การตามรู้เรานึกว่า คิดแล้วก็ตามรู้ความคิดไปเรื่อยๆไม่ใช่ นะ รู้การคิดปุ๊บต้องรีบวาง รับรู้อารมณ์ใดปุ๊บต้องรีบวางเพื่อไม่ให้เกิดอนุสัยความเคยชิน ในการสร้างภพ เนี่ย ไม่งั้น เราจะเกิดความเคยชินเราต้องรู้ศัพท์เทคนิคอีกคำหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่า สัญโยคะ แปลว่าจิตเนี่ย ผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน จิตไปรับรู้อารมณ์ปึ้ง ไม่ยอมปล่อย รับรู้ปุ๊บ รู้ต่อ การรู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยผู้เจ้าเรียกสัญโยคะ keyword นี้สำคัญมาก นะแปลว่าจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิเพลินและพอใจ ถ้ามีเพลินจะมีพอใจถ้ามีพอใจจะมีเพลิน โยมบอกเฮ้ยโยมไม่ได้พอใจอารมณ์นี้เลยแต่เพลินไหมล่ะ ผูกติดไหมล่ะถ้าผูกติดคือพอใจ ผูกติดคือเพลินนี่มันเชื่อมโยงกันหมด เรารวมพระสูตรต่างๆเหล่านี้ไว้ใน หนังสือเล่มนี้อินทรีย์สังวร60กว่าพระสูตรของความสอดรับกันของคำพุทธเจ้า พุทธเจ้าจะไม่เคยสอนให้เราเนี่ยมีจิตไหลตามอารมณ์ไปเลย มีแต่ทิ้งหมดทิ้งทิ้งทิ้ง นะ ยิ่งทิ้งไวยิ่งดีเพราะนั่นคือทำให้ภพดับไปเร็วที่สุด นะ และโยมต้องแยกภพกับชาติให้เป็น ภพเนี่ยพุทธเจ้าเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชพอปลิวตกลงไปบนผืนนาปุ๊บ ก็เรียกว่ามีที่ตั้งคือเรียกว่ามีภพ นะ แล้วมันเนี่ยจะงอกขึ้นด้วยน้ำ น้ำลดเมล็ดพืชไป พระองค์ตรัสว่าน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะ เพลินพอใจ นะ ฉะนั้นพอน้ำลดเมล็ดพืชเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมา การงอกเนี่ยเรียกว่าชาติ นะ การงอกก็คือการที่จิตผูกติดกับอารมณ์ คือการเกิดหรือชาติ ชาติมีขึ้นแล้ว ดังนั้นเมล็ดพืชจะงอกโดยไม่มีที่ตั้งได้ไหมไม่ได้ นะ เพราะชาติเป็นเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เนี่ยเห็นนะ ดังนั้น วิญญาณต้องมีที่ตั้งก่อน หรือวิญญาณต้องไปตั้งในอารมณ์นี้ก่อนก่อนจะผูกกับอารมณ์ไปมันต้องไปตั้งก่อนแล้วมันถึงจะผูกกับอารมณ์นี้ไปได้ นี่ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ นี่คือความละเอียดของปฏิจจสมุปบาท นะทำให้เราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมทิ้งอารมณ์ไปทำไมสอนทำไมให้ทิ้งอารมณ์ ไม่ใคร่ควรมันเหรอไม่อยากรู้ปัญญาจะเกิดยังไงล่ะ ไม่เอาปัญญาตรงนั้นไม่เอา ปัญญาปฏิจจ์เนี่ยปัญญาคือทิ้งเห็นดับไปรู้เห็นเกิด นะ เกิดกระดับคืออริยสัจสี่ สั้นๆตรงๆเป๊ะๆเรียกว่ายิงแม่นยิงตรงละเข้าประเด็น นะ แต่ถ้าโยมไหลตามไปเรื่อยๆ โยมกำลังไปสนใจเนื้อเรื่องมัน แล้วจะลืมการเกิดการดับ เนี่ย ภพชาติยิ่งยาวยิ่งยาวปุ๊บเรียกอนุสัยนี่คืออีกคำหนึ่งที่สำคัญนะ ทำไมการผูกกับอารมณ์ไม่ดี ไม่ดีเพราะอนุสัยความเคยชินจะเกิดขึ้น ต้องสร้างอุปนิสัยใหม่ อุปนิสัยคือฝั่งดีอนุสัยคือฝั่งเลวนี่ผู้เจ้าแยกไว้อีกนะ สร้างอุปนิสัยใหม่คือตั้งไว้ในกายเอาจิตมาตั้งในกายกายคตาสติ นะ พอจิตตั้งอยู่กับกายปุ๊บอารมณ์ต่างๆที่คิดมันจะดับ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 ไปหมดเลย โยมอยากให้อะไรดับ เอาจิตมารู้ลมหายใจทุกอย่างจะดับไปเอง เนี่ยหลักการผู้เจ้าเป็นอย่างนี้นะ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผู้เจ้าเรียกดูจิตละ นะ งั้นการดูจิตก็คือการเอาจิตเนี่ย มาตั้งไว้ที่กาย นะรู้ลมหายใจ กายเนี่ยได้หลายอย่างถ้าโยมทำงานผู้เจ้า ตรัสกับพระอานนท์ว่าให้สติอธิษฐานการงาน รู้การทำงานในปัจจุบัน นะ ถ้าเพราะเวลาเราทำงานอยู่บางทีก็จิตก็ไปโน่นไปนี่ใช่ไหม จิตเคลื่อนปุ๊บให้เรารู้ว่ามันเคลื่อนออกจากงานแล้วดึงกลับมาที่งาน นะกวาดบ้านให้รู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถ งานทั้งโลกนั้นจะดีที่สุด นะ อีกอย่างหนึ่งคือการเอาจิตมาอยู่กับกายเช่นเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนยืนรู้ว่ายืน นี่ก็จัดเป็นกายคตาสติ พุทธเจ้าตรัสอีกว่าการที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกจากกายไปเนี่ย เท่ากับกายดับแล้ว ทรงอุปมาว่า ขณะที่จิตหลุดไปคิดนึกเรื่องใดเนี่ยเท่ากับเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาด นะ ตายแล้วกายตายแล้ว พุทธเจ้ายกเรื่องนี้คือ อุปมาว่า มีหญิงงามในชนบทกำลังขับร้องฟ้อนลำ ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไป ชายหนุ่มทั้งหลาย นะ ก็เดินทางเข้าไปดูหญิงงามที่ขับร้องฟ้อนลำชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นผู้รักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย ก็เดินทางไปดูกับเขาด้วย แต่ผู้เจ้าบอกให้ชายหนุ่มคนนี้นะ ถือหม้อน้ำมัน ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อไปด้วย แล้วก็มีเพชฌฆาตเนี่ย นะถือดาบอันคมกริบเลยเดินตามไปข้างหลัง แล้วก็บอกว่า ถ้าชายหนุ่มคนนี้ ที่ถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อเนี่ย ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด เพชฌฆาตจะเอาดาบฟันคอเธอขาด ผู้เจ้าก็บอกชายคนนี้ก็เดินประคองหม้อน้ำมันมาเรื่อยๆใช่ไหม พอถึงหญิงงาม ที่กำลังขับร้องฟ้อนรำ ผู้เจ้าถามสาวกว่า บุรุษที่ถือหม้อน้ำมันเนี่ยจะสนใจหญิงงามหรือจะสนใจหม้อน้ำมัน <laughs> สาวกทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยสนใจหม้อน้ำมัน <laughs> หยดเดียวตาย นะมีดจ่อคออยู่แล้วใช่ไหม พระเจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์เปรียบหม้อน้ำมันเหมือนกายคตาสติเห็นไหม สติต้องตั้งอยู่ที่กายหลุดนิดเดียวตายโอ้โหพระเจ้าอุปมาชัดมากและถ้าคิดออกไปเรื่อยๆไม่กลับมาวิปลาส นะ กายมีแต่พัง พระเจ้าจึงบอกเธอต้องเอาจิตตั้งไว้ในกายให้มากที่สุดเห็นไหม นี่คือหลักการพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้อยู่ที่เราเสพครบพระสูตรทั้งนั้นเลยต้องเสพครบมาก พอเสพครบมากทรงจำได้ จะเริ่มเชื่อมโยงกันได้พระสูตรนี้อธิบายพระสูตรนี้พระสูตรนี้อธิบายตรงนี้จะเริ่มสนุกแล้วต่อภาพต่อภาพจนเราเห็นภาพการประพฤติปฏิบัติทั้งหมด อย่างนี้ อย่างภาพการปฏิบัติทั้งหมด มันก็แค่ว่าเราทั้งหลายเนี่ย ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นเอง นะ เป็นธรรมชาติที่ไม่ตายมีอยู่แล้ว นะ แต่ปรากฏว่า ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ความไม่รู้เนี่ยพระเจ้าเรียกอวิชชา จึงเรียกว่ามีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ก็เลยเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้าพระเจ้าบอกเราก็เลยเกิดแก่เจ็บตายไปกับขันธ์ห้า ทุกคนเคยเป็นเทวดามาแล้ว เคยเป็นมนุษย์มานับครั้งไม่ถ้วน จนน้ำตาที่ร้องไห้รวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ทุกคนเคยเป็นเปรตวิสัยเคยเป็นเดรัจฉานเคยเป็นสัตว์นรก เป็นมาหมดเลย เราเกิดตายมานับไม่ถ้วนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ พระเจ้าก็ให้เห็นว่ามันทุกข์ไหมล่ะ เวลาเราได้อัตภาพเนี่ยเราไม่อยากตายนะ เราก็ไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บ นะแขนขาดขาขาดเราก็ทุกข์ นั้นทุกข์จะเกิดกับเขาทุกภพทุกชาติล่ำไป เทวดาก็ป่วยเป็น แก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็น เทวดาป่วยเป็นยังไง เราก็ไม่เคยรู้จักใช่ไหมซึ่งจริงๆพวกเราก็เคยเป็นเทวดาเคยป่วยมาแล้ว แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วต้องมาฟังผู้เจ้า ผู้เจ้าบอกเทวดาที่ ใกล้จะตาย นะ เสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองผิวพรรณจะเศร้าหมอง ดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประอาจของตน นี่อาการห้าของเทวดาที่ใกล้ตาย นะ เทวดาคนอื่นที่ยังไม่ใกล้ตายเห็นอาการนี้ ก็จะเข้ามาปลอบโยนว่า ขอท่านจงไปสู่สุคติ ขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุก็เลยถามว่าโอ้เทวดามันก็สุดยอดแล้วนะอะไรคือสุคติของเทวดา โยมมาอะไรคือสุคติเทวดา นะผู้เจ้าบอกการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา ให้เราสบายใจว่า เราอยู่ในภพที่เทวดาอยากมาเกิด นะ สาวกถามอีกว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ ผู้เจ้าบอกการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว นั่นคือส่วนแห่งการได้ลาภ เราก็ตรวจว่าเราศรัทธาคำสอนตถาคตหรือยัง ถ้าเราศรัทธาเราได้ลาภแล้ว สาวกถามอีกว่า อะไรคือการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้ว ผู้เจ้าบอกว่าคือการที่จะต้องไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากผู้เจ้าได้ นะ แต่โยมดูเดี๋ยวนี้เนี่ย ชาวพุทธเราโดนดึงศรัทธาหมดเลยโดนเทพเจ้านั่นโน่นนี่ดึงไปหมดเลย นะศาลพระพรหมพระภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง นะผีฟ้าผีปอบผีโอ้ยสารพัดเลย เราไหว้หมดเลย เราไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยในแบบของพระพุทธเจ้า นะเนี่ย นั้นถ้าเรามีความมั่นคงอย่างเนี้ยนะ คนนั้นกำลังเป็นโสดาบัน ซึ่งโสดาบันจะมั่นคงกับพระเจ้าไม่มีหวั่นไหวเลย เจ้าศากยมหานามะเนี่ยประกาศต่อพระพุทธเจ้าเลย ต่อให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยทั้งโลกเนี่ยพูดอย่างหนึ่งภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่างหนึ่ง อุบาสกทั้งหลายอุบาสิกาทั้งหลายสมณพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครในโลกพูดอย่างหนึ่ง ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอีกอย่างข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า จะเป็นฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้ นั่นนี่คือความเลื่อมใสที่พระเจ้าเรียกตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน นะ หรือเรียกว่าอเวจจัปปสาเทนะ 100% กับพระเจ้า คนเนี้ยโสดาบัน นะ จะไม่หวั่นไหวเลย นั้นเพียงแต่เราวาง นะ การชักชวนมหาชนเนี่ยพระเจ้าบอกชักชวนให้เขามีศรัทธาสัมปทาให้เขามีศรัทธาในตถาคต นั่นคือการชักชวนที่ถูกต้อง นะชักชวนให้เขามีโสตาปัจจยังคสี มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เขามีศีลเป็นที่รักของพระอริยเจ้า คือศีลที่ไม่ขาดทะลุดั่งพลอย ผู้เจ้าชี้ไปที่ศีลห้า มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีลห้านี่คือสุดยอดของการชักชวนมหาชนละ ใช่ไหม เนี่ย <laughs> ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุ10อย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ